ลิงเนาะ แล ถ้าแลลอลิง คือแลขึ้นต้นเนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหา แต่จะมีปัญหาแลข้างหลังที่เราออกเสียงเป็นนอหนูนะคะไม่กล อันนี้ค่ะอ่ะออกเสียงตัวนี้หน่อย
Lale.
ลาเล่ อันนี้ล่ะคะ
Lemon.
เลมอนใช่ไหม ให้ออกเสียงว่า limon
Lemon.
Limon
Lemon.
อ่าฮะ เลมอนเราก็ภาษาไทยเลยเนาะ เลมอนก็เราเรียกเลมอนอะไรเงี้ย แถมเขียนมาก็แอบคล้ายกันอีก แต่เราออกเสียงสระตามภาษาตุรกี อันนี้ออกเสียง e อันนี้ออกเสียง o ก็จะเป็น limon limon Evet อันนี้ล่ะคะ
Lamba.
Lamba lamba โคมไฟนะคะ อันนี้นก Leylek
Leylek.
อ่ะ อันนี้หน่อยค่ะ
Bal.
Bal ก็ได้นะ ได้อยู่ อันนี้ล่ะคะ
El el ไหม
El ถูกต้องค่ะ El El อือหือต่อด้วย
Elma.
Elma El elma อันนี้ล่ะ
Eldiven.
Eldiven eldiven ตามมาด้วย
Elbise.
Elbise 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 มีสองความหมายนะคะ ความหมายแรกก็เนี่ยแหละค่ะ ชุดชุดผู้หญิงสวยๆกระโปรง ชุดกระโปรง แต่อีกแบบหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือเอ่อเสื้อผ้าทั่วไปค่ะ เช่นเสื้อผ้าในตู้เราก็ใช้คำศัพท์รวมๆว่า elbise ได้เหมือนกัน ส่วนคำว่า eldiven เนี่ย eldiven ก็คือถุงมือ ถุงมือเนี่ยหมายรวมถึงถุงมือฤดูหนาวที่เราใส่กันหนาวเนี่ยค่ะได้เหมือนกัน แล้วก็ eldiven ที่เราใช้ทำความสะอาดในครัว หรือว่าทำความสะอาดบ้านก็ eldiven เหมือนกัน El elma eldiven elbise เห็นไหม El ตัวเดียวก็ออกเสียง L พอเติมมาเข้าไปก็เป็น elma ก็ยัง El อยู่นะ Eldiven ยาวขึ้นก็ยังเป็น El อยู่ Elbise ยาวก็ยังเป็น El อยู่ อยู่ตรงไหนก็ El ค่ะ เหมือนกันหมดเลย